ถ่ายยายบ่าวดีกว่า แม่หยังสิว่าหยัง คือเบิดแท้ ฮะ สิว่าหยัง ไปละแม่ พู้น กินนำเขาพู้น เห็นบ่พู้น แม่หยัง โอ้ หึ ไต่ตัว พี่บ่าวเด้บัดนี้ น้ำ ไปอาบน้ำ บอกอาบน้ำ บอกยาก บอกมึน เบิ่งมีแต่โตดำๆ ไปยัง ไป ลงไป ไปมุดน้ำก่อน สาหัวเด้อนี่ สาหัว ไปแม่น้อยๆ นี่ เล่นเป็นบ่น้ำ เร็วๆ ไฟยัง เออ เอิ้นไปผุ่นแม่ง ไปก่อนหมู่แล้วผุ่น อย่าเด้ มาโลด มาโลด อย่าแล่นเด้อ อย่าแล่น ไปแม่ เท่นไปเท่น ไปเท่นยัง ไปเท่นยังเท่น ลงบ่อีนี่ อย่าฟ้าวล่ะ อย่าฟ้าว มันอยู่ปากอ่าวนี่
ไปอีหนู มาเลยหั่นละ มาเลยหั่นละ มันมาลงไปละงู มันเคยเล่นน้ำมาลง ไปลงไปอาบน้ำ
ขึ้นแม่ ไปไปขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้น มาแม่ยายซากว่าหมู่เด้อเจ้า เฮ็ดหยังกะซ่าขึ้นมา ขึ้นมา ไปไป มาแม่เพียง ขึ้นแม่ขึ้นแม่ เร็วๆ